เจ้าคณะภาค 15 ทำบุญครบรอบ 55 ปีต้นโพธิ์ทรงปลูกณวัดหุบกะพงค่ะ วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ที่วัดหุบกะพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระธรรมวชิรสิทธาจารย์ เจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดคลองวานพระอารามหลวง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครบรอบ 55 ปี 2 ต้นโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปลูก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายแก้วคงวงศ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูวิธานวัชรพงษ์เจ้าอาวาสวัดหุบกะพง พร้อมด้วยพระเถรานุเถระจังหวัดเพชรบุรี ผู้ช่วยสสเพชรบุรีเขต 2 พรรคภูมิใจไทย ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลเขาใหญ่ ผู้นำชุมชน และชาวบ้านหุบกะพงเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปลูกต้นโพธิ์ณวัดหุบกะพง เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2513 ท่ามกลางข้าราชบริพารและไพร่ฟ้าประชาชน เฝ้ารับเสด็จและชื่นชมในพระบารมี ซึ่งสองต้นโพธิ์ดังกล่าวเป็นหน่อที่ได้มาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ พุทธคยาประเทศอินเดีย สถานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ โดยพระเทพวงศาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี ในขณะนั้นเป็นผู้นำมา นับจากพ.ศ. 2513 ถึง 2568 ตลอดระยะเวลา 55 ปี ทางวัดได้พัฒนาเป็นพุทธอุทยานใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานภาพ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปลูกต้นโพธิ์คู่บารมีมาประดิษฐาน ไว้ที่บริเวณโคนต้นโพธิ์ทรงปลูก เพื่อให้ประชาชนได้สืบสานพระปณิธานต่อไป